สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้นะครับค่ำคืนนี้จะมารีวิว ขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-S ศูนย์สี่ นะครับ สำหรับสเปคของเจ้า Epson Projector EB-S ศูนย์สี่ ตัวนี้นะครับความสว่าง สามพัน ลูเมนนะครับ Contrast Ratio หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อ หนึ่ง นะครับความละเอียด แปดร้อยคูณหกร้อย หรือว่า SVGA นะครับ มาดูในส่วนของช่องต่อนะครับช่องต่อก็มี ยู เอส บี Type A นะครับมีสัญลักษณ์ Wi-Fi ด้วยนะครับต้องหาอุปกรณ์ Wi-Fi มาต่อเองนะครับ ยู เอส บี Type A นะครับแล้วก็ ยู เอส บี Type B นะครับแล้วก็มี Audio In นะครับแล้วก็นี้ก็ Video In นะครับสำหรับ อ่า เอ วี นะครับสำหรับ เอ วี เหลืองแดงขาวสำหรับต่อกับเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ S Video แล้วก็คอมพิวเตอร์หรือว่า วี จี เอ นะครับแล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ ครับแน่นอนที่สุดนะครับให้ความคมชัดสูงที่สุดในบรรดาของช่องต่อ Input ต่างๆนะครับเหนือกว่าคอมพิวเตอร์หรือว่าเหนือกว่า วี จี เอ อีกนะครับและที่สำคัญนะครับให้ทั้งสัญญาณภาพและเสียงนะครับผ่านช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับในช่องต่อของคอมพิวเตอร์หรือว่า วี จี เอ ก็ให้สัญญาณภาพอย่างเดียวนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปดู สภาพเครื่องนะครับรอบๆนะครับว่าสวยงามดีแค่ไหนลำโพงใหญ่ทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับลำโพงใหญ่นะครับเดี๋ยวไปดู สภาพเครื่องกันนะครับด้านหน้านะครับว่าจะสวยงามจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Epson EB-S ศูนย์สี่ นะครับความสว่างนะครับ สามพัน ลูเมนครับ Contrast Ratio หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อ หนึ่ง นะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับกำลังจะรีวิวนำเสนอขายนะครับคุณผู้ชมครับพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับกดเปิดเครื่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สามพัน ลูเมนของเจ้า Epson นั้นจะยิ่งใหญ่จะคมชัดแค่ไหนกันนะครับคุณผู้ชมครับจอหกเมตรได้ชิวๆนะครับเปิดไฟนะครับซึ่งผมก็เปิดไฟนีออนไว้อยู่นะครับหนึ่งหลอดนะครับด้านหน้า จอเลยนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับคุณผู้ชมครับมาแล้วครับโน่นนะครับ อ่าผม pause แล้วก็หยุดไว้นะครับในโปรแกรมฉายภาพยนตร์ของคอมพิวเตอร์นะครับ ช่วงนี้ Sisaket Channel ใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับในการทดสอบไปกันเลยครับคุณผู้ชมครับ อ่ะมาดูกันเลยครับ มากันเลยครับ
Life a quarter mile at a time.
มากันดูกันเลยกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
But things change.
ดูครับ สุดยอดจริงๆครับดูความคมชัดครับคุณผู้ชมครับ
I will always be in your heart.
สุดยอดครับ Epson EB-S ศูนย์สี่ ครับ สามพัน ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ
Your daddy gave me this, and now I'm gonna give it to you. It's very special. It's for protection from what's coming.
All right, Don. What's next? No matter how fast you are,
I am not too quick in bed to you.
no one outruns their past.
I ain't no easy, you trying your best to fuck me.
And mine. Just crawl up to me. Been a long time, Don.
So we're up against a master thief, assassin, high-performance driver. Who is he?
Jacob is.
สำหรับโปรเจคเตอร์ Epson EB-S ศูนย์สี่ ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับ เสนอขายในราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ